สวัสดีครับแฟนคลับมหาเฮงทีวีทุกท่าน วันนี้กลับมาพบกับผมอีกแล้วครับสำหรับคำทำนายฝันตามตำราของไทยโบราณนะครับ วันนี้ผมจะขอทำนายสำหรับท่านที่ฝันเห็นรถไฟนะครับ ในฝันคุณเดินไปไหนก็ไม่รู้นะครับ เดินไปก็ไปเจอรถไฟนะครับ จอดอยู่เยอะแยะมากมายนะครับ หรือเห็นรถไฟนะครับกำลังวิ่งผ่านหน้าคุณไปนะครับ ก่อนจะไปพบกับคำทำนายฝันนะครับ ท่านที่เข้ามาเจอผมครั้งแรกวันนี้ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ของทางช่องไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่คุณจะไม่ได้พลาดสำหรับการรับชมคำทำนายดวงใหม่ๆนะครับ สำหรับคนที่ฝันเห็นรถไฟนะครับ ตามตำราโบราณว่าเอาไว้ดังนี้นะครับ คุณอาจจะมีโอกาสนะครับ ได้ช่วยเหลือนะครับได้ช่วยเหลือคนอื่นนะครับ โดยไม่ได้ตั้งใจนะครับ การใช้ชีวิตของคุณในตอนนี้นะครับอาจจะรู้สึกลำบากอยู่สักหน่อยนะครับ คือยังไม่ได้รู้สึกแบบสบาย แต่ก็ไม่ได้เดือดร้อนอะไรนะครับ รู้สึกเหนื่อย รู้สึกท้อนะครับ เป็นธรรมดา ณ ตอนนี้นะ คุณก็จะรู้สึกเป็นอย่างนั้นนะครับ แต่ผมบอกว่าไม่ต้องเป็นกังวลใจไปนะครับ เพราะว่าคนรอบข้างนะครับ หรือว่าผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยกำลังจะยื่นมือนะครับ เข้ามาช่วยเหลือคุณ ให้คุณผ่านพ้นช่วงนี้ไปได้นะครับ อีกทั้งคุณจะมีโอกาสได้รับโอกาสใหม่ๆนะครับ จากผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ บางอย่างเนี่ยเข้ามาในชีวิตเนี่ยจะเป็นเรื่องที่ดีมากๆนะครับ เรื่องที่ทำให้คุณแฮปปี้นะครับ ที่สำคัญถ้าคุณมีความพยายามนะครับ คิดดีทำดีพูดดีนะครับ คุณจะพบแต่เรื่องราวดีๆนะครับ คุณจะพบกับความสำเร็จนะครับ จากผู้หลักผู้ใหญ่ที่เข้ามาผลักดันคุณนะครับ ส่วนเลขเด็ดเลขมงคลนะครับ ได้แก่เลข2นะครับ 2882 รวยรวยเฮงเฮงครับทุกท่าน สวัสดีครับ